ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดร้อยหนึ่งนะครับ ไปดูกันว่าในตลาดมีขายอะไรกันบ้าง เริ่มจากหน้าตลาดก็มีดอกไม้สดอะไรพวกนี้ครับ เพื่อไปไหว้พระครับผมมีดอกไม้สดเยอะแยะเลยหอมกลุ่นเลยครับ แล้วก็มีขนมฮะ โซนข้างหน้านะครับ เดินเข้ามาก็จะเป็นดอกไม้ถวายพระนะครับ และแผงรวยๆฮะลอตเตอรี่ ซึ่งเข้ามาด้านในก็มีผลไม้นะฮะ นี่เลย ข้างในก็จะเป็นศูนย์อาหารนะฮะ ให้มานั่งกินกัน มีของขายเยอะแยะมากมายเลย ทุกภาคเลยนะ มานั่งกินกันได้ เดี๋ยวปากใต้เหนืออีสานมีหมด เดินเข้าข้างในอีกก็จะเป็นผักสดนะครับ เอาทำกับข้าวนะฮะ หรือไปโซนข้างในอีกก็เป็นพวกเนื้อพวกไก่นะฮะ หรือจะซื้อไข่ก็มีนะฮะ ขนมหวานก็มี ซึ่งจะมาเลือกซื้อเลือกหาได้หมดเลยนะครับ ตลาดร้อยหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลเจก็มีของเจขายเยอะเลย เดินกันได้นะครับ ตลาดก็ไม่กว้างนะ เดินซื้อกันได้สะดวกสบายนะฮะ ไม่เบียดเสียดแออัดด้วย ผลไม้ก็มีหลากหลายตามฤดูกาลนั่นเองซึ่งจะซื้อกับข้าวก็มีนะ มีให้เลือกซื้อเลือกหาเลย ขนมจีนเส้นสด ซึ่งถ้าใครอยากมาซื้อทองก็มีนะ หรือจะไปโรงรับจำนำก็มี ซึ่งตลาดก็อยู่ตรงแยกร้อยหนึ่งนี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีร้อยหนึ่งนั่นเอง หรือจะมารถเมล์ก็ได้ ซึ่งรถเมล์ก็จอดตรงใต้สถานีรถไฟฟ้านี่ฮะ ซึ่งบริเวณรอบถนนก่อนเข้าตลาดก็จะเป็นชุมชนนะฮะ เมื่อก่อนน่าจะเป็นตัวอำเภอหรือเปล่า เพราะมีร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านทอง ร้านยาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ร้านถ่ายรูปก็มีนะ แน่ถ้าที่ต่างจังหวัดก็ต้องอยู่ในอำเภอแล้วล่ะอย่างเนี้ย ที่มีครบอย่างนี้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะเมื่อก่อนเนี่ย ร้อยหนึ่งตรงนี้นะฮะ มากันได้นะทั้งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและรถเมล์รถส่วนตัวมาได้หมด ตลาดร้อยหนึ่งนั่นเอง สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย